สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำอีกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้น้ำกำลังสิเฮ็ดแนวกินเที่ยงเนาะค่ะแนวกินเที่ยง <laughs> คืออีหยังเดี๋ยวน้ำจะทายให้เบิ่งเนาะค่ะอันนี้มันเป็นบักเขือเทศเนาะค่ะ บักเขือเทศอันนี้เฮาจะเอามาเฮ็ดซอสซอสบักเขือเทศเนาะค่ะบักเขือเทศตัวนี้น้ำเป็นคน อ่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะสามีน้ำเป็นคนซื้อบักเขือเทศมาเนาะค่ะเป็นบักเขือเทศที่เขาใช้เฮ็ดซอสโดยเฉพาะเนาะค่ะแล้วน้ำก็ เอ่อเอามาต้มเอามา เอ่อลอกเปลือกแล้วก็เอามาเก็บไว้ใน เป็นวิธีการถนอมอาหารชนิดหนึ่งของคนฝรั่งเศสที่เขาเอ่อกินซอสบักเขือเทศเนาะค่ะแล้วเรา ก็เอาบักเขือเทศเนี่ยตอนที่มันมีราคาถูกเนาะค่ะเราก็เอามาเฮ็ด เก็บไว้เนาะค่ะเอามาเก็บไว้ในน้ำ เอาเก็บไว้ใส่ขวดแบบนี้เนาะค่ะเนาะน้ำก็เอามาใส่ขวดนึงน้ำเฮ็ดเลยจริงๆแล้วมัน คิดว่ามันบ่เหลือแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวน้ำสิพาไปเบิ่งมันเหลือจักอัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะอ่ะเนี่ย อันนี้ซอส เหลืออยู่ขวดเดียวเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นขวดที่ น้ำกินหมดแล้วแล้วน้ำก็เอาล้างแล้วมาเก็บไว้เนาะค่ะไว้แต่ใส่ในเวลาต่อไปเนาะค่ะเนาะเหลืออยู่อันเดียว เนาะค่ะเนี่ย เฮ็ดกะ อันน้ำก็จะเฮ็ดซอสกินกับสปาเกตตี้เนาะค่ะ ซอสมะเขือเทศกินกับสปาเกตตี้ เมนูนี้ลูกๆน้ำมักเนาะค่ะเนาะ แล้วน้ำกำลังสิต้มสปาเกตตี้มื้อนี้น้ำสิออกไปทำงานเนาะค่ะเนาะ น้ำมีงานบ่าย มื้อนี้มื้ออื่นน้ำมีงานบ่ายเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็กินบ่ยากดอกค่ะ มื้อแลงสามีน้ำว่า มื้อมื้อนี้เป็นวันศุกร์เด้เพื่อนๆมื้อแลงมื้อแลงนี่สามีน้ำว่า จัดงานปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆบ่ว่าซั่น น้ำเลยบอกว่าจัดก็จัดแต่ว่าน้ำน่ะ แต่ว่าน้ำต้องไปเฮ็ดงานวันเสาร์เด้น้ำเลยว่าจั่งซี้สามีน้ำก็เลยว่าอ้าวเบิ่งกันอีกเทื่อ น้ำไปเฮ็ดงานวันเสาร์ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> น้ำก็ เฮ็ดวิดีโอแบบนี้ล่ะค่ะบ่รู้ว่าจะเฮ็ดวิดีโอหยังให้เพื่อนๆเบิ่ง อ้าวก็จะเฮ็ดซอสก็จะต้มซอส <laughs> เอาค่ะเพื่อนๆก็บ่ต้องตกใจในหน้าสดของน้ำเด้อค่ะเด้อ <laughs> ตื่นมาแล้วก็เฮ็ดเวียก แล้วก็เฮ็ดแนวกินแล้วก็จะค่อยสิแต่งตัวเนาะค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะมีคำถามเนาะค่ะว่าน้ำเก็บของเก็บเนื้อเก็บหยังที่หมดอายุนี่เข้าช่องฟรีซแล้วมันบ่เป็นอันตรายกับสุขภาพของครอบครัวน้ำบ่เนาะค่ะเนาะน้ำต้องบอกแบบนี้เนาะค่ะว่าน้ำนี่เก็บเนื้อทุกอย่างเนาะค่ะ ที่คิดว่าที่คิดและคาดว่าจะกินบ่ทันเนาะค่ะเนาะน้ำจะเก็บเข้าช่องฟรีซไว้เนาะค่ะก่อนที่เนื้อทุกอย่างมันจะหมดอายุการใช้งานของเขาเนาะค่ะเนาะก่อนที่เขาจะเขียนติดเนาะค่ะว่ามันจะหมดอายุตอนใดตอนใดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาไปเก็บไว้เนาะค่ะเฮาก็เอาไปเก็บไว้ แต่ว่าบ่แม่นน้ำเก็บไว้เป็นปีสองปีเนาะค่ะน้ำก็เก็บน้ำก็กิน อาจจะอาจสมมุติสมมุติเป็นเดือนหกจั่งซี้น้ำอาจจะกินไปเดือน สมมุติมันหมดอายุเดือนหกแม่นบ่ค่ะน้ำก็จะกินอยู่ประมาณเดือนเจ็ดจั่งซี้นะเดือนเจ็ดบ่ถึงเดือนแปดเนาะค่ะน้ำก็จะทยอยกินพวกที่มันเอ่ออ่าเฮารู้เนาะว่าเวลาเราเก็บของเก็บหยังเราจะรู้ว่าเออนี่มันจะมันหมดอายุแล้วนะเราเอาออกมากินจั่งซี้นะเราเราจะรู้เราเป็นคนเก็บเองเราจะรู้เนาะค่ะเนาะน้ำก็เก็บแบบนี้เนาะค่ะบัดนี้น้ำจะบอกว่าในน้ำเคยเบิ่งเอ่อในเอ่อรายงานของเอ่อคนฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะเป็นทีวีเขารายงาน เขาบอกว่าส่วนมากโยเกิร์ตนี่โยเกิร์ตที่มันหมดอายุไปแล้วอ่าหนึ่ง หนึ่งถึงสามถึงสี่มื้อนี่มันบ่เป็นอันตรายเนาะค่ะเนาะอันนี้ผลวินิจฉัยเขาออกมาแล้ว ผลวินิจฉัย ผลวิจัยเขาออกมาแบบนี้เนาะค่ะว่ามันบ่เป็นอันตรายเราสามารถกินได้แต่ว่าต้องเก็บในที่อุณหภูมิเย็นเนาะค่ะเนาะเย็นน้ำจะบอกเนาะค่ะว่าส่วนมากคนฝรั่งเนาะค่ะเขาจะเก็บเนื้อหรืออิหยังก็แล้วแต่นี่เขาซื้อพวกเอ่อแช่แข็งมาสิเขาจะเอาเขาเขาช่องแช่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เอ่อคนฝรั่งส่วนมากเขาจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะอย่างที่ที่น้ำอยู่นี่มันเป็นอ่าซังโซนภูเขาแม่นบ่ค่ะอย่างน้ำอยากกินปลากินหยังจั่งซี้อยากกินอาหารทะเลจั่งซี้บางอันน้ำก็พวกปลาพวกหยังบางเทื่อเราก็ต้องซื้อจากอ่าที่เขาแช่แข็งไว้แล้วเนาะค่ะเนาะอย่างพวกเอ่อกุ้งอย่างพวก lobster อย่างพวกปลาแซลมอนแบบนี้เนาะค่ะส่วนมากน้ำจะจะซื้อพวกแช่แข็งมามามากินซะมากกว่าเนาะค่ะเนาะแต่อันใดที่มันบ่มีในแช่แข็งเช่นพวกบักช่วงหอยหวานทะเลจั่งซี้เนี่ยฝรั่งเศสเขาจะเอิ้นว่าบูโลน้ำเป็นคนมักบูโลเนาะค่ะเนาะน้ำก็จะซื้อแบบที่ เอ่อ ที่เขาขายตามห้าง ที่มันมีขายเนาะค่ะเนาะ ของสดมันก็บ่สดดอกค่ะ เขาเจ้าก็เฮ็ดสุกมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ยัง ก็ยังสดอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ยังสดอยู่ ถึงเขาเฮ็ดสุกมาแล้วมันก็ยังสดอยู่ เรากิน เราดม เราสัมผัสเบิ่งแล้วมันโอเค น้ำเป็นคนกินบูโร เป็นคนกินหอยหวานทะเลหลาย น้ำก็จะรู้เนาะค่ะว่า อ่า แบบใดกินได้ แบบใดที่มันโอเคเนาะค่ะเนาะ สามีน้ำเองก็รู้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ น้ำก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟัง แต่เวลาเราออก เอาออกมาเฮ็ดเนี่ย สมมุติเอาเนื้อแช่แข็งออกมาละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เราอย่าเอาเข้าไปไว้ในตู้เย็นอีกเนาะค่ะเนาะ หรือห้ามเอาเข้าไปไว้ในช่องแช่แข็งอีกเป็นอันขาดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแบคทีเรียมันเริ่มทำงานแล้วเนาะค่ะ เราต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินเนาะค่ะเนาะ หมายถึงว่า เอ๊ะ สมมุติเราออกมาตอนเช้า ตอน อ่า เที่ยงมันละลายหมดแล้ว เราเอาเข้าตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องกินตอนแลงเนาะค่ะเนาะ อย่าไปเผื่อ โอ๊ย ลืมกินมื้ออื่นมื้อฮื้อสิ เราต้องทิ้งเนาะค่ะเนาะ อันนั้นเราต้องทิ้ง อย่า อย่าไปเสียดายเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นแบบนั้นอย่าไปเสียดาย เพราะว่ามันบ่ดีต่อสุขภาพเด้อค่ะเด้อ แบคทีเรีย แบคทีเรียบ่ดีมันทำงานเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราก็ต้องรู้วิธีการเก็บนำเนาะค่ะเนาะ น้ำก็เอามาเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะ บางคนเขาเจ้า โอ๊ย หมดอายุแล้ว บางเทื่อเขาเจ้าก็ทิ้งเลยจั่งซี้นะ น้ำนี่เอาเข้าช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ ก่อนที่จะหมดอายุเด้อค่ะเพื่อนๆ มันก่อนที่จะหมดอายุมื้อหนึ่งก็ช่างเนาะค่ะเนาะ แต่อย่าให้มันหมดอายุ พวกเนื้อพวกหยังนี่มันหมดอายุแล้วมัน อ่า มันเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ มันก็เสี่ยงอยู่ นั่นล่ะ น้ำก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟัง เอ้า น้ำก็เฮ็ดแนวกินก่อนค่ะ Tu vas Maria comme ça?
Ouais. Les spaghettis, c'est trop bon.
Un peu?
Non.
Un peu, non?
Ok.
Pas beaucoup.
Mais c'est beaucoup ça.
Ah, c'est bon, c'est bon. Bye.
Si, oui.
Avec de côté.
Bien. Voilà, j'ai mis de la sauce de pain.
Yeah.
Merci.
Tu verses, s'il te plaît.
กินข้าวค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วนางก็จะไปเฮ็ดงานเด้อค่ะเด้อ เอาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เที่ยง สามสิบห้าแล้วเนาะค่ะ น้ำก็จะออกไปทำงานแล้วเด้อค่ะบัดนี้แล้วก็ น้ำก็จะขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เด้อค่ะ น้ำก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หกโมงสิบห้านาทีแล้วเนาะค่ะ น้ำนี่เลิกงานเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เหม่งนี่ไปฮับเนาะค่ะ บังเอิญว่า อ่ามีรถมอเตอร์ไซค์เอ่อเขาเจ้าเสียข้างทางเนาะค่ะ สามีน้ำก็เลยไป จอดรถแล้วก็ไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอิหยังสรุปว่าเพิ่นเป็นคนอิตาลีเนาะค่ะ เพิ่นเป็นคนอิตาลีแล้ว ขอโทษค่ะ เอ่อแล้วเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นเว้าภาษาฝรั่งเศสได้เนาะค่ะเนาะ ได้ก็แต่ก็สำเนียงเอ่ออิตาลีล่ะค่ะ เอ่อเพิ่นเลยบอกว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่มันที่มันเสียมันเสื่อมเนาะค่ะมัน อ่า นั่นล่ะก็เลยสามีน้ำก็เลยมาส่งน้ำแล้วก็ รับเพิ่นขึ้นรถมาเพื่อที่จะไปซื้อ แบตเตอรี่ไปเบิ่งแบตเตอรี่ใหม่เนาะค่ะ แล้วก็สามีน้ำเลยมาส่งน้ำแล้วก็สามีน้ำก็ออกไปซื้อกับเพิ่นออกออกพาเพิ่นไปเบิ่งอ่าแบตเตอรี่อยู่ร้านขายแบตเตอรี่ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าน้ำจะบอกว่าแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์นี่อยู่นำห้างมันค่อนข้างหายากเด้ค่ะของน้ำนี่มอเตอร์ไซค์น้ำนี่น้ำต้องสั่งทางอินเทอร์เน็ตเด้ค่ะเพราะว่าอยู่ในห้างมันมีเนาะค่ะแต่มันมีแต่แบตเตอรี่ของรถยนต์นะคะเนาะบัดนี้สามีน้ำเราก็ซื้อ ของสิมาเฮ็ดเอ่อปาร์ตี้กินนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวน้ำจะถ่ายให้เบิ่งว่ามีหยัง อันนี้น่าจะเปิด ค่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นไวน์โฮเซเนาะค่ะเนาะอันนี้จะเป็นไวน์โฮเซ ไปทำความสะอาดนะคะเล็บลอกหมด เป็นไวน์โฮเซสามีน้ำซื้อมาแล้วน้ำได้แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ มีน้ำแข็งเนาะค่ะซื้อมาพร้อมเอา แล้วก็ได้หยังมาอีกได้เบียร์มาหนึ่งขวดเนาะค่ะเนาะ จัดปาร์ตี้เนาะได้เบียร์มาหนึ่งขวดแล้วก็ได้น้ำ เอ่อแอปเปิลมาให้ลูกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ นี่ก็เป็น อันนี้สามีน้ำก็ซื้อกุ้งมาให้เนาะค่ะเนาะ กุ้งกุ้งตัวใหญ่มากๆเลยมันเป็นกุ้งกัมบัสเนาะค่ะเนาะมันเป็นกัมบัสบ่แม่นกุ้งเนาะ มันเป็นกัมบัส กัมบัสคือกุ้งอิหยังกุ้งตัวใหญ่เห็นไหมคะ แล้วก็สามีน้ำก็ซื้อแซลมอนมาเนาะค่ะเนาะ กินแซลมอนสดได้มื้อนี้จักสิเฮ็ดอิหยังกินเด้ ก็จักสิเฮ็ดอิหยังกินดอก น้ำก็บ่รู้ อ่ะ เอาค่ะน้ำเองก็จะจัดปาร์ตี้กับสามีนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้ออื่นน้ำต้องไปเฮ็ดงานตอน สิบเอ็ดโมงเนาะค่ะเนาะต้อง เอ่อ ต้องต้องไปมื้ออื่นไปเฮ็ดงานตอนเช้า แต่บ่ได้ไปแต่เช้าปานใดเนาะค่ะ สิบเอ็ดโมง <laughs> ก็ สิบเอ็ดโมงไปถึงที่ทำงานเนาะค่ะเนาะอันนั้นล่ะค่ะก็เว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะน้ำก็จะบ่ได้ปาร์ตี้อันหนักพอปานใดมื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ อาทิตย์ละเทื่อหรือสองเทื่อแค่นั้นเนาะค่ะอาทิตย์ละเทื่อกินกินดื่มนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะบ่ได้กินให้แบบเอ่อเมาๆบ่ได้กินให้เมาเนาะค่ะกินสังสรรค์นิดหน่อยแค่นั้นเนาะค่ะเนาะกินสังสรรค์นิดหน่อยเพราะปกติเราจันทร์ เอ่อวันอาทิตย์ถึงวันวันอาทิตย์บางเทื่อก็ดื่มอยู่ค่ะแต่ว่าจันทร์ถึงพฤหัสนี่แทบจะบ่ดื่มเลย เนาะค่ะบ่ดื่มแล้วก็นอนตะเว็นอีกต่างหากเนาะค่ะเนาะ <laughs> ย้อนแสงนอนตะเว็นอีกต่างหากแบบ นอนตะเว็นนี่หมายถึงก็แบบว่าอ่าอยู่นี่มัน สามทุ่มครึ่งมันก็เริ่มจะมืดเนาะค่ะเนาะเราบางเทื่อพวกน้ำก็นอน อ่าสามทุ่มจั่งซี้นะสามทุ่มแต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวนี่สองทุ่มครึ่งนี่ก็อยากหลับแล้วเด้อค่ะ <laughs> มันมืดเนาะอ้าวนั่นล่ะค่ะน้ำก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟังแล้วค่ะ มื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้อีหลีเด้อค่ะแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย